สวัสดีครับสวัสดีตอนตีหนึ่งครับวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังครับ เพลง เอ่อรักกันยิ่งหวั่นไหวครับ ร้องสดนะวันนี้ ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว ส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว บอกกับหัวใจตัวเองทุกที บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย สั่งหัวใจให้เมินเฉย ไม่รู้ต้องทำยังไง ใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆ จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ